สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะชุดโค้งสุดท้าย วันนี้ก็มาแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางนะคะตัวเลขมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆก็มาแค่ตัวเด่นตัววิ่งรูดนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะสายเจาะนะคะวันนี้ก็ขอให้มานะคะพี่ๆในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดตัวที่เจาะให้ก็แล้วกันนะคะ ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้ก็มีทั้งหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้ปังๆตลอดวันเลยนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับฮานอยชุดโค้งสุดท้ายน้องแอดให้เด่นไปที่เก้า ห้า แล้วก็สี่นะคะพี่ๆสามตัวเด่นนะคะท่านใดชอบ ลองพิจารณานำไปเปรียบเทียบหรือว่าไปจับคู่จับวินกับตัวเลขที่พี่ๆสมาชิกชื่นชอบได้นะคะเก้า ห้า สี่นะคะวิ่งรูดที่เก้านะคะวันนี้ ตัวเน้นของเราคือเก้านะคะ ชุดเน้นนะคะมีหกคู่เน้นไปที่เก้า ห้า เก้า สี่ แล้วก็ ห้า สี่นะคะ สอง ห้า สี่ สอง หนึ่ง สองนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ตัวกันนะคะกันก็จะมี เก้า สอง สี่ หก เจ็ด เก้านะคะพี่ๆสำหรับตัวกันของเรานะคะชุดเน้นมีหกคู่นะคะชุดกันมีสาม สำหรับแนวทางในวันนี้นะคะพี่ๆสามตัวเม็ดเดียวนะคะให้ไปวันนี้นะคะ สี่ เก้า ห้านะคะพี่ๆลองวิเคราะห์ดูนะคะถ้าชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางขอให้ทุกท่านที่มารับชมแนวทางวันนี้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ